มูลนิธิหนึ่งน้ำใจร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานกวีคีตาอัมพวาเฟสชูศิลปวัฒนธรรมสู่คนรุ่นใหม่วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะโดยล่าสุดมูลนิธิหนึ่งน้ำใจได้ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานกวีคีตาอัมพวาเฟสซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการจัดงานวัฒนธรรมในรูปแบบปลอดคาร์บอนค่ะภายในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายวิชัยทองแตงประธานมูลนิธิหนึ่งน้ำใจเป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและนายศิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามร่วมในพิธีเปิดค่ะโดยภายในงานจัดให้มีการแสดงวงดุริยางค์และลำอาศิรวาทค่ะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองครบสองร้อยหกสิบเจ็ดปีค่ะพร้อมกันนี้อาร์มกรกันและเบิ่งทวีศักดิ์คูรนาถเอกมากฝีมือยังได้มาประชันระนาดในงานค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานจะแบ่งออกเป็นสี่โซนค่ะใครที่เป็นสายชอบขากินทั้งหลายต้องไม่พลาดค่ะกับโซนตลาดนัดอุทยานรอสองอิ่มอร่อยไปกับอาหารคาวหวานสินค้าโอท็อปของดีประจำจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะรวมถึงการชมการแสดงโขนรามเกียรติ์ที่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าหาชมได้ยากเรียกได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักจังหวัดสมุทรสงครามกันมากขึ้นค่ะ
อนไปนึกถึงภาพประวัติศาสตร์ เมื่อ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองท่าน ท่านพระราชสมภพที่นี่ การจัดงานในวันนี้นั้นเป็นเพียงการสืบทอดอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นว่า ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงามของประเทศไทยนั้นยังอยู่ยั้งยืนยง ทั้งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งจะสอดคล้องกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของของท่านท่าน ท่านเลขานุการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเพื่อที่จะทำให้เกิดเป็น festival ให้ได้ ก็ต้องขอแรงความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าเกิดเป็น festival ได้ ได้สมดังความ ปรารถนาของพวกเราแล้วเนี่ย จะไม่เพียงแค่อัมพวาเท่านั้น จะหมายถึงประเทศทั้งประเทศ จะถูกยกระดับขึ้นพี่น้องชาวอัมพวาพี่น้องชาวสมุทรสงครามทั้งหลาย ว่า จงภูมิใจในสิ่งที่พวกเรามี ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พวกเรานั้น ยังคงมีความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ในในหัวใจของพวกเรา สิ่งที่เราทำมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคือการเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า สิ่งที่เชื่อมโยงทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้ก็คือนี่แหละครับ เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามของเรา คือจุดเชื่อมที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จัดเนี่ย จะมีจะสังเกตไหมว่ามีสิ่งที่แทรกเข้ามา ก็คือการให้อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่เป็น carbon neutral ทั้งหมดซึ่งตอนนี้เราได้ใบอนุญาตจาก จากอบกเรียบร้อยแล้วเราเก็บ carbon footprint ที่ที่เราทุกคนเนี่ยแหละปล่อยแต่สุดท้ายเราเราก็จะหาในส่วนที่เราสามารถสร้างเป็นเครดิตได้ นะอย่างเช่นการใช้ภาชนะต่างๆในพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้ชัดว่าเป็นภาชนะประเภทที่ ที่ย่อยสลายได้ คือพลาสติกต้องใช้เวลา สี่สิบห้า ปีครับกว่าจะย่อยสลาย แต่ภาชนะที่เราใช้ในวันนี้เป็นภาชนะที่ ย่อยสลายได้ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วัน คือคุณหมอที่เป็นคน สร้างอินโนเวชันนี้ได้ฝังเมล็ด พืชเมล็ดผักไว้ในภาชนะที่ย่อยสลายนี้ณวันที่ย่อยสลายสามารถที่งอกงามขึ้นมาเป็น สีเขียวแล้วก็เชื่อว่าในความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เราหนีไม่พ้น ที่เราจะต้องจำกัดตัวเราเอง ในการหากว่าเราเราจะทำลายโลกใบนี้ด้วยการ ปลดปล่อยคาร์บอนเยอะๆเนี่ยเราหันมาคิดกันใหม่ทำให้มันเป็นเป็นกลางได้ไหมนะฮะเพราะความเป็นกลางเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันสามารถจะ turn ออกมาเป็น value ได้ เราสามารถสร้างมูลค่าได้ ขายได้ด้วยที่ที่ได้กรุณาให้เกียรติคนแม่กลองคนอัมพวาณวันนี้ ขอให้เรามีความมั่นใจไปพร้อมๆกัน นะครับว่าประเทศเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมากมาย บนแนวคิดเนี่ย
ก็จริงๆ งานนี้เป็นงานที่พิเศษมากครับ คือนอกเหนือจากความพิเศษในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะในการสร้างแรงกระเพื่อม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในท้องถิ่น แล้วก็คนที่รักดนตรีที่สุดนี่คือคนไทยทุกคนนะครับ คือครั้งหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เล่นเป็นนายสอนในบทของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ทางงานได้ชวนให้ผมได้มาถิ่นของท่านเลย เพราะว่าท่านหลวงประดิษฐ์ไพเราะท่านก็เป็นคนอัมพวาด้วย ครั้งนี้มีโอกาสได้มาประชันระนาดครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับ
ในนามของจังหวัดสมุทรสงครามก็ต้องขอบพระคุณมูลที่ หนึ่งน้ำใจนะครับ แล้วก็มูลที่อุทยาน พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับที่ได้ ร่วมกับทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจัดงานครั้งนี้ขึ้นซึ่งงานนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็คนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับรวมถึงคนไทยทั้งประเทศที่จะได้มีโอกาสได้ พบปะกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับซึ่งในส่วนของ สมุทรสงครามเราเองเราก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่จะได้เผยแพร่ให้กับ พี่น้องทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้รู้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องครับยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่อุทยาน รสองแห่งนี้นะครับที่จะได้จัดงานตรงนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ